นะครับก็ผมจะมาแนะนำนะครับตัวเลขของเรานะครับก็ตัวเลขก็มองดูแล้วก็เยอะมากนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเต็มนะครับผมก็ได้นำเอามาให้ท่านได้เอาไป คิดแล้วก็พิจารณาดูนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับสูตรนี้ก็ เดินดีมากนะครับ22งวดนะครับยังไม่หลุดนะครับ22งวดนะครับยังไม่หลุดนะครับแต่ตัวเลขอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับเป็นสูตร สูตรเต็มสูตรใหญ่เลยนะครับผมก็ได้นำเอามาให้ ท่านสมาชิกเผื่อชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ดูไว้นะครับว่าจะ เดินต่อหรือไม่นะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวเลขของเราก็อาจจะมีอยู่หลายชุดหน่อยนะครับ เลขที่ออกมาก็605ล่าง46ล่าง16นะครับเพราะว่า มีเข้าบนเข้าล่างอยู่ประจำนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเต็มสูตรใหญ่นะครับ ได้มาที่0นะครับ0แล้วก็9แล้วก็56นะครับก็ด้านนี้ได้มาที่0นะครับ128นะครับก็ เข้ามานะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับอันนี้ก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่53ล่างนะครับก็เข้าบนเข้าล่างแล้วก็เข้าตัวเดียวบ้างอะไรบ้างนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะเดินบนมาตลอดนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่นะครับ67แล้วก็82นะครับเข้าบนมานะครับอันนี้ก็เข้ามาที่78แล้วก็91นะครับก็ เดินดีมากนะครับส่วนนี้แต่ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับก็นำมาให้ ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ลองเอา เป็นแนวทางไว้นะครับอันนี้ก็เข้ามาที่12นะครับ812ล่าง46นะครับเข้ามาที่12นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่02นะครับ202ล่าง66นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่44แล้วก็46นะครับ446ล่าง44ก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ ตามสถิติของเรานะครับก็เดินบนมาตลอดนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่15นะครับ915 951นะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่9 990ล่าง14นะครับก็เข้ามาที่9009นะครับ <coughs> และต่อมานะครับดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ในงวด วันที่1เมษายนนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็เราไปพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่09นะครับ9009นะครับนี่ก็เข้ามาที่7997นะครับ เข้ามาที่เรือบนมาตลอดนะครับนี่ก็เข้ามาที่57นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่544นะครับก็เข้ามาที่44นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่79นะครับ979ล่าง61นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่นะครับ063ล่าง09เข้ามาที่0563นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่นะครับ95นะครับ เข้ามาที่9543นะครับ และต่อมานะครับก็เข้ามาที่03แล้วก็79นะครับ603ล่าง79นะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เดินมาที่เลขล่างนะครับเข้ามาที่78นะครับก็รู้สึกว่าจะลงล่างหนึ่งงวดนะครับ สถิติของเรานะครับก็เดินบนมาตลอดนะครับก็น่าติดตามนะครับเพราะว่า มีหลุดอยู่หนึ่งงวดที่ลง <coughs> เป็นเลขล่างนะครับนี่ก็เข้ามาที่05นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่30แล้วก็53แล้วก็82แล้วก็78นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่12แล้วก็02แล้วก็46แล้วก็51นะครับก็ เข้ามาที่90นะครับ <coughs> เดินบนมาตลอดนะครับ เข้ามาที่90แล้วก็มาที่97 79นะครับแล้วก็เข้ามาที่57แล้วก็มาที่44แล้วก็มาที่78นะครับเข้ามาที่63แล้วก็เข้ามาที่95แล้วก็เข้ามาที่03นะครับ งวดนี้ก็เข้ามาที่ ลงล่างนะครับก็มีหลุดลงล่างอยู่หนึ่งงวดนะครับ ครับมาดูงวดนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับการคำนวณของเรานะครับก็เราก็ใช้หลักร้อยนะครับเลขที่ออกมา626นะครับ ล่าง78นะครับเราก็ใช้6บวก6นะครับร้อยบวกหน่วยนะครับก็ได้มาที่นะครับ6บวก6เราก็ได้มาที่เลข2นะครับ2เราจะบวก5คงที่นะครับเราจะบวก5ทุกครั้งนะครับ เราจะบวก5บวก5นะครับ อันนี้เราได้มาก็บวก5นะครับ2ก็บวก5ก็ได้มาที่เลข <coughs> 7กับ8นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ2ลดแต้มมาเป็นเลข1ครับผมลืมนะครับ9มาเป็น8นะครับ อันนี้ก็8มาเป็น7นะครับ2ได้มาที่เลข1นะครับ2นะครับบวก5เราก็ได้มาที่7และ8นะครับเพิ่มแต้มนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้2นะครับ2นะครับ2ด้านนี้นะครับ9แล้วก็ยก9ลงมานะครับ8แล้วก็ยก8ลงมานะครับแล้วก็นับเพิ่มแต้มนะครับ8แล้วก็906นะครับ906 6มาจากไหนนะครับ6มาที่ นะครับ <coughs> นะครับก็ อันนี้ก็ ลืมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็มาดูเป็นแนวทางนะครับอันนี้ก็เราได้มาที่เลข2นะครับ2ก็ลดแต้มมาเป็น1นะครับ2บวก5เราก็ได้7กับ8นะครับส่วนด้านนี้นะครับเรายก2มานะครับ2ก็3 4 0นะครับ 3 4 0นะครับเราลดแต้มมาจากเลข1นะครับมาเป็นเลข0นะครับอันนี้ก็ลดมาจากเลข8นะครับเป็น7นะครับ อันนี้ก็ลดมาจากเลข7เข้ามาเป็น6นะครับก็ผมก็ลืมนะครับ เราก็ได้มาที่2นะ3 4 0นะครับส่วนด้านนี้ก็2 1 7 8นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็ได้จับชุดไว้ก็ชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับก็ลองไปพิจารณาดูเผื่อชอบก็ลองไป คัดออกมาคิดออกมาว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับเพราะว่าสูตรของเราก็ เป็นสูตรใหญ่สูตรเต็มนะครับ เราได้จับชุดไว้นะครับก็22และ21นะครับ32 31แล้วก็42 41 02 01นะครับ อันนี้ ถ้าเขาจะมานะครับก็น่าจะเป็นบนมากกว่านะครับน่าจะเป็นบนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็ได้มาที่27 28แล้วก็37 38และ47 48 07 08นะครับก็อันนี้ถ้าจะมาก็น่าจะเป็นเลขล่างนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับ ตัวเลขของเราถึงจะ หลายชุดหน่อยแต่ก็เราก็แยกออกมานะครับ เราไปพิจารณาดูชอบตัวไหนก็ จัดนะครับไม่ชอบก็ดูไว้นะครับ อย่าลืมนะครับตามสูตรที่เลขคู่เลขคี่มาก็น่าจะเป็นนะครับ ขอให้มีเลขคู่นะครับเลขคู่เอาไว้สักตัวหนึ่งนะครับเราจะเอาตัวไหนดีนะครับที่มีเลขคู่นะครับ ส่วน37นะครับ37ก็เป็นเลขคี่นะครับ27ก็เป็นเลขคู่กับเลขคี่นะครับน่าติดตามได้นะครับ28ก็น่าติดตามได้นะครับ38ก็น่าติดตามได้48ก็น่าติดตามได้นะครับ ถ้ามีเลขคี่นะคู่อย่างนี้นะ ก็3กับ1ก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเป็นเลขคี่นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ